ชาวบ้านหนองพะวาจังหวัดระยองค่ะ บุกศาลากลางจังหวัดนะคะยื่น 4 ข้อเรียกร้องต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ย้ายสารเคมีอันตรายโรงงานไฟไหม้วินโปรเซสทางแรกออกนอกพื้นที่ภายใน 30 วัน และให้แล้วเสร็จภายใน 90 วัน ชาวบ้านหนองพะวาพร้อมกับพระสงฆ์วัดหนองพะวา ตำบลบางบุตร ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่ายกว่า 300 คนค่ะ นำโดยนางสาวผ่องพันธ์เจริญรม กำนันตำบลบางบุตร ได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง ยื่นหนังสือ 4 ข้อเรียกร้องกับนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ให้เร่งดำเนินการจัดการกากเคมีในโรงงานวินโปรเซส หลังได้รับความเดือดร้อนผลกระทบต่อความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งนางสาวผ่องพันธ์นะคะก็ได้เปิดเผยว่าตามที่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บกากสารเคมีของบริษัทวินโปรเซสจำกัด ตั้งแต่เช้าวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะคะ จนถึงเวลานี้ยังไม่สามารถยับยั้งผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้ได้ ชาวบ้านในตำบลบางบุตรและใกล้เคียงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากกลิ่นสารเคมีอันตราย มีผลกระทบทางด้านความเป็นอยู่และสุขภาพ เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ มีอาการแสบตาแสบจมูก เกิดอาการแสบผิวหนัง และยังไม่ทราบอาการที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว ชาวบ้านจึงต้องการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองดำเนินการด่วนนะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยขอให้จัดตั้งคณะกรรมการทำงานเพื่อกำหนดแผนงานในการจัดการภายใน 7 วัน แล้วก็ขอให้เริ่มขนย้ายสารเคมีอันตรายถังแรกออกจากพื้นที่ภายใน 30 วัน ทั้งนี้ในส่วนของการขนย้ายสารเคมีอันตรายทั้งหมดต้องจัดการให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันค่ะแล้วก็ขอให้มีการตรวจสุขภาพเพื่อหาสารพิษปนเปื้อนในร่างกาย ขอให้จัดหาอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่ป้องกันสารพิษให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทันที และก็ขอให้มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศตลอด 24 ชั่วโมง ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบเพื่อจะได้วางแผนป้องกันตนเองต่อไปด้วยซึ่งทางด้านนายไตรภพก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางเบื้องต้นค่ะจังหวัดได้ตั้งคณะทำงานรับเรื่องร้องทุกข์ที่ได้รับผลกระทบที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดที่ว่าการอำเภอบ้านค่าย องค์การบริหารส่วนตำบลบางบุตร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว คณะการทำงานเยียวยานะคะมีประชาชนให้ลงทะเบียนแล้วกว่า 700 คน จะใช้งบท้องถิ่นเยียวยารายละ 3,000 บาทและตั้งคณะทำงานติดตามช่วยเหลือและชดใช้เยียวยาค่าเสียหายระหว่างผู้ได้รับผลกระทบและบริษัทวินโปรเซสส่วนการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันสารพิษเบื้องต้นก็ข หน้ากากป้องกันมาจากภาคเอกชนนะคะจำนวน 20,000 ชุด โดยมอบให้กำนันตำบลบางบุตรไปแจกประชาชนก่อน 10,000 ชุด ส่วนอีก 10,000 ชุดค่ะ ก็สำรองไว้ที่ในอำเภอบ้านค่าย ถ้าไม่พอก็มาขอเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนการตรวจวัดคุณภาพอากาศ 24 ชั่วโมง ขณะนี้ก็ได้ขอเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพอากาศจากกรมควบคุมมลพิษ มาประจำไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางบุตรแล้ว หลังชาวบ้านรับฟังการชี้แจงจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยองแล้วนะคะ ก็ยืนยันว่าพร้อมให้เวลาทำงานค่ะ หากไม่มีความคืบหน้าก็พร้อมจะยกขบวน เดินขบวน เดินทางมาพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมจะลงมาพร้อมกับนำ เอกชน3รายซึ่งจะทำการขนย้าย สารเคมีซึ่งอยู่ในโรงงานดีโปรเซสเอาสารหลักๆก่อนนะครับสารหนึ่งกรดที่ก่อให้เกิดอันตรายสองก็เป็นสารอลูมิเนียมดอสซึ่งจะสร้างความวิตกกังวลต่อพี่น้องประชาชนให้เอกชนมาดูประเมินและทำการขนย้ายผมใช้ขนวันเสาร์นี้เลยทีนี้อีกอันหนึ่งวันเช้าเป็นการประสานหัวหน้าศาลคือวันศุกร์กรมโรงงานอุตสาหกรรมจะนำแผนนะครับเพื่อขอรับเงินเยียวยาซึ่งมีการวางประกันอยู่ที่ศาลจังหวัดระยองจำนวนเงิน4,900,000 บาทเพื่อดำเนินการในเบื้องต้นแต่กรณีเงินไม่พอผมขอให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมดำเนินการให้ภาคเอกชนดำเนินการขนย้ายก่อนส่วนเรื่องเงินเราค่อยรอของงบกลาง